มาครับในกระดานที่2กับตัวแทนภูมิภาคแต้ม 1745 นะครับ ตัวแทนภูมิภาคนี่น่าจะ ใหญ่กว่าตัวแทนประเทศนะครับ หมายถึงว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรประมาณนี้นะมั้งครับนะครับเพราะว่าแต้มสูงกว่าตัวแทนประเทศนะครับ เขาต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับ ผมยกนี่ครับยกซ้ายขึ้นสูงเลยนะครับ จะแทรกนะครับ แทรกกินตรงมุมนี้นะครับ ถ้าเขาปิดเนี่ยครับ เราก็จะต่อโยนข้ามฟากไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ เพื่อไปกัก2ตัวนะให้เดินลำบากนะครับจังหวะนี้นะครับโยนเข้าไปเลย ข้ามไปเลยครับ เขาขยับเข้ามาแล้วก็ยก2มา6ครับ เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวจะกิน2นะครับเพื่อได้จังหวะดีๆนะครับ เขาขยับมางั้นเรายก6ไป10ครับเพื่อเตรียมกิน2นะครับ แล้วก็ยก11ไป15นี่ครับจังหวะนี้นะครับยก11 15เพื่อให้เขาลง14มา9นะครับนี่ครับเขาก็อยากจะเอาฮอต แต่จังหวะนี้เรายกนี่ครับ15ไป18นะครับ ให้เขาเลือกครับว่าจะโดนกิน2หรือว่าจะเข้าฮอตนะครับ เขาเลือกที่จะโดน กิน2นะครับ เขาคิดว่าจะไล่กินเราฟรี1ตัวได้คืนนะครับ ก็จริงครับ นี่ครับ เราต้องขยับหนีครับ ให้กินจังหวะนี้ไม่ได้นะครับ ปล่อยให้กินจังหวะนี้ยังไม่ได้คืนนะครับ เราเสียเปรียบ จังหวะนี้ปล่อยให้กินได้ครับมาแล้วก็เรามากดตรงนี้ครับ เพื่อจะกินคืน1ตัวนะครับ ยันฮอตไว้เลยครับ ทีนี้ ว่าเบี้ยเราขึ้นมาทันนะครับ จังหวะนี้ยันไว้ก่อนนะครับ เขาขยับมาเราก็ขยับตัวนี้ขึ้นนะครับ ขยับสู้เลยนะครับ จังหวะนี้ นี่ครับ ถ้าฮอตไม่หนีก็ เราจะเส้นฮอตออกนะครับเขาต้องขยับฮอตหนีนะครับ จังหวะนี้น่าคิดนะครับ ระหว่าง เดินไป9ไป13กับ9ไป14นี่จะไปตัวไหนดีนะครับ ไป9 13นี่เขาปิดง่ายครับ เล่นได้ไม่เยอะนะครับ ทางเดินไม่เยอะเลยยก9ไป14ครับ เสี่ยงหน่อยครับ แต่ทางเลือกในการเดินนั้นเยอะนะครับ ถ้าเขาขยับฮอตมาตา16นี่ครับ เราได้กิน4เลยนะครับ กินทีเดียวหมดกระดานเลยนะครับ ถ้าเขายกผิดนะครับ แต่เขาขยับมาทางนี้ครับ ทีนี้มาอย่างนี้ครับ เราต้องขยับขึ้นไปครับ14ไป18นะครับ เพราะว่าเบี้ยเขาลงมา10 15เราจะเข้ากินได้นะครับ คนละตัวกับเขานะครับ ถ้าเราไม่ขยับขึ้นเราจะโดน2นะครับ ถ้าเราเข้ากินนะครับฮอตเราก็จะขยับไม่ได้นะครับจังหวะนี้ เขามากดตรงนี้ครับ เรายังเข้ากินไม่ได้ครับ เป้าหมายทีนี้ เป้าหมายเราจะกินฟรีตัวเบอร์27นู่นนะครับ เขามาขยับมาอย่างนี้เราตรงมุมนะครับ เขาจะลงมาข้างฮอตเราทีนี้เป็นแต้มสำคัญในกระดานนี้เลยครับ เรากินฟรีได้แล้วครับ เบอร์27นะครับ เขากดฟรีเราคืนไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราจะได้กินฟรีตา10นี่อีกทีหนึ่งครับ เลยฮอตมาปิดนี่ก็เลยโดนโยนกิน2นะครับ เลยยอมแพ้ไปนะครับ เจอกัน EP หน้าครับหมากฮอตสนุกๆครับผม สวัสดีครับ